สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายมาปลูก <coughs> หยังก็ หัวไชเท้าครับ นี่ก็คือ อ่า เมล็ดพันธุ์ครับนี่ เขาจะสิเคลือบมั่งสิครับเห็นไหม นี่คือในหัวไชเท้าเลยครับ อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ด ดเฮ็ดกันปลูกแล้วเขาเจ้าก็เอาไปดองด้วยกันครับนี่ เขาเจ้านี่ก็มันชื่อว่าชื่อว่าไทคอนครับ บ้านนี้ผมอ่านออกก็มีมองข้างล่างอ่านบอกดอก <laughs> นี่ครับ เวลาเขาเจ้าเห็น มันใหญ่แล้วเขาเจ้าก็สิขายแน่กัน เอาไปดองนะครับ นี่เฮ็ดเป็นหลุมบางทีปูผาบางทีกันปูผานี่ก็คือว่ากันนั่นนั่นเลยครับ กันหญ้ากันหยังเขาก็บ่ได้มาเอาดุนะยามฉีดยาเขาก็ฉีดแต่น้ำข้างๆสิครับ บ่ต้องมาให้หญ้ามันเกิดแซมเกิดแซมก็สิญาติ หัวไชเท้ากิน อิหยังก็ อาหารอันนั้นอันนี้กินปุ๋ยนะครับ นี่แหละเขาเจ้าให้มา หยอด หยอดหัวไชเท้าครับเวลาปลูกก็ปลูกบ่ยากครับ ในหนึ่งเขาเจ้าให้สลับในใส่ครับ ในหนึ่งต่อหลุมหนึ่งครับ เขาก็เอาในลงแล้วเขาก็บี้ลงครับ บ่ลงแล้ว หูนี่ก็ใส่สองในสลับกันไปครับใส่สองใส่หนึ่งครับ ไม่เพื่อมันตายนะครับ ถ้ามันตายจากนี้ หมองในหนึ่งเขาก็ง่ายมาใส่นี่ครับ แล้วมันก็จะ งอกออกเป็นหัวไม่เฮา แล้วมันก็เก็บไปขายไปดองครับอยู่นี่เขาเจ้าเป็นบริษัทดองผักขายครับเขาเจ้าก็เลยเฮ็ด อันนี้ มันเหลือจากเฮ็ดผักกาด ปลูกผักกาดนะครับผักกาดขาวเบิดแล้วชุดสุดท้ายครับนี่ หัวเต้นน้อยๆผมไทยเพื่อนๆเบิ่งมือวะ มือวานนี่ก็คือว่าหัวใหญ่แล้วบ่ครับชุดแรกอันนี้ชุดสุดท้ายครับ หัวแต่ปลูกครับนี่ อยู่ข้างๆกันประมาณสิบกว่าชุดครับ อันนี้ต่อด้วยผักกาดขาวครับนี่ โอ้ผักกาดขาวสั่นหัวไชไทยหัวไชเท้าสีขาวครับนี่ ถุงหนึ่งเขาจะเอามาให้ปลูกครับ ก็ ประมาณพุ่นแหละครับ เดือน สิบเอ็ดสิบสองหรือเดือนหนึ่งพุ่นแหละครับจังสิได้เก็บ มันก็สิใหญ่พอดีนะครับ หัวไชเท้าเขาเจ้า อยู่นี่เขาเจ้าจะไปฟันเป็นนั่นแว่นเป็นแว่นครับ แล้วก็ไปดองขายเป็นถุงครับดองเกลือดองหยังนี่ครับ ประมาณนี้ เฮ็ดประมาณบ่หลายครับนี่ประมาณไร่ครึ่ง สองงานนี่แหละครับ ประมาณนี้พุ่นน่ะแผนก ปูผาครับ ผมแผนกอ่าหยังก็ ผมแผนกกันเฮ็ด ปลูกครับหยอดครับ ว่า เฮ็ดไผเฮ็ดมันครับ ก็คือว่าผู้ใดรับหน้าที่ปูผากับปูเฮามีหน้าที่ปลูกกับปลูกครับนี่ผมก็เลยมารับหน้าที่ปลูกมาหยอดครับ ก็ประมาณนี้ครับเฮ็ดงานมื้อนี้ครับ ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายปลูก ผักกาด ขาวเสร็จ อ้น <laughs> อิหยังก็